เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริง ทำแฟนคลับฟินกันทั้งประเทศ สำหรับพระเอกหนุ่มหมาก-ปริญและนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนเทียมศิริ ที่พักหลังมักจะลงรูปคู่ สวีทให้อิจฉาตาร้อนกันอยู่บ่อยๆ จะเห็นได้ว่าคู่ของหมากคิม เมื่อมีเวลาว่างตรงกัน ก็จะหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะออกกำลังกาย หรือหาอาหารอร่อยๆทานกัน อย่างล่าสุดใน IG Story ของหนุ่มหมากและสาวคิม ก็จะเห็นว่าทั้งคู่ได้ควงคู่กันไปทานอาหาร น่ากินมากๆ